ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Mirror's Edge อีกครั้งนึงครับ วันนี้ก็จะมา ต่อกันเลย นะ ครั้งที่แล้วรู้สึกจะเป็นเฮดเฮดนะ ที่เล่นไปแล้ว ด่านต่อไปก็ อันนี้นะ โรบเบิร์นก็โรเบิร์น อ่านว่าโรบเบิร์นอ่ะ เออ ช่างมันเถอะไปเล่นกันเลย อย่าโหลดนานนะขี้เกียจมาคัดละ อาจจะเป็นเพราะอัดด้วยนะครับ ที่มันโหลดนานเนี่ย มาแล้ว เตะประตูออกไปแล้วก็อ๋อด้านนี้จำได้ <laughs> ตายอาจจะบ่อยหน่อยนะ ตอนแรกมาตายตายบ่อยหน่อยหลังๆก็ดีขึ้น โอเค อาจจะมีไอ action อะขึ้นข้างบนนะ โอ้ยทัน อาจจะมีรูปเป็นไอคอน action ขึ้นข้างบนนะครับ เพราะว่า action ยังไม่ได้ active เลย ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวค่อย จัดการทีหลัง แต่ว่าอัดอัดอะไรก็ดีนะ ตรงนี้จำได้ต้องไปปิดไฟก่อน ถ้าไม่ปิดไฟจะเป็นแบบนี้ <laughs> ก็ต้องไปปิดไฟตรงนี้ก่อน เสร็จ นี่เป็นถ้าเป็นในชีวิตจริงเป็นผมเนี่ย ถ้าปิดไฟแล้วยังไม่กล้าไปนะ กลัวมันยังช็อตอยู่ ตรงนี้ก็ไปขึ้นตรงนั้น เออลืมกดกดนี่ไม่ได้ ทำไมปีนจากฝั่งนู้นไม่เห็นต้องปีนแบบนี้เลย อืม อ๋อ ฮอจอดข้างบนนี่ล้างไม่ดีแน่นอน ตรงนี้ อุ้ย เกือบตายอ่ะ
I'm looking at the plans for this place. A rat race. Quiet, too.
หนู ไฮด้วย
No wonder Ropeburn picked it. If there's a burn problem, I'm guessing they'll be near the river. You're gonna need to find a way up.
อืม อ๋อ ต้องขึ้นบนนี้ ไปตามทางสีแดงอย่างเดียวเลย โอ้ยเลินนะ รู้สึกเอาไม่ใช่ ด่านนี้จำได้มันมีเลินแน่นอน ตรงนี้ไง
News for you?
เหมือนเดิมหนูหาย
So that's, uh, no.
เฮ้ยตรงนี้จำได้นะตอนเล่นครั้งแรกหลายหลายครั้งก็จะผ่าน อ้าวกดคลิปแล้วนี่อะไรเนี่ย อุ้ย ตรงนี้ไปปิดแก๊สก่อนนะจำได้ ปีนแบบนี้ดีกว่า ใจเย็นไปไหมเนี่ย แล้วก็ขึ้น อ๋อตรงนี้จำได้ คือต้องขึ้นไปหาไอตัวฟันหลอน่ะ มันฟันมันมันฟันทองดิเออมันใส่ฟันทองหรือว่าไม่ได้แปรงฟันไม่รู้เอ้ยสปอยอ่ะดูดิ ดูฟันมันนะ ดูฟันเลย
Hell.
ฟันทอง โอ้ ตรงนี้คือรู้สึกต้องคลิกขวาให้ทันตอนที่ไม้กระบองเป็นสีแดงจำได้เลย ซึ่งมันคลิกค่อนข้างยากหน่อย เออด่าทันทันทันโอเค กำลังเจริญ
Better talk fast. I can see your hands started.
ฉันมองเห็นมือเธอกำลังจะหมดแรง ฉันเป็นตำรวจ บ้า ไม่ได้ยิน
Killed Pope and you.
ฉันจะผลักเธอไม่
Who?
อะไรอ่ะ ไม่ทันเค คือมันก็จะพยายามให้บอกว่าผู้หญิงหรือว่าที่เป็นอาจจะเป็นน้องเราอยู่ไหนอะ
Why do you look me up?
จะจับไปทำไม
Watch it, baby.
ดึงฉันขึ้นมาแล้วฉันจะบอกเธออืม กำลังดึงอ่าฝั่งนู้นก็ยิง มีคนยิงมาอันนี้ก็ตายแล้วตำรวจก็นึกว่าเป็นเราแล้วก็มาจับเรากำ
About to crash the party, babe. Get out of there.
เขาบอกให้เรารีบออกจากที่นี่ เดี๋ยวต้องไฟกับตำรวจอีก ซึ่งขี้เกียจไฟนะ ขึ้นลิฟต์ไปเลยก็ได้ บูหน่อยแล้วกัน ไม่เอาไม่ต้องใช้
The elevator shaft trapped people out. One way or another, you gotta get that elevator
กำลังมาอีกนะรู้สึก อุ้ย ตรงนี้คือ ต้องอยู่ตรงเนี้ย ว่าลิฟต์มันเสียก็เลยต้อง บึ้ม ก็ ต้องออกไปจากตรงนี้ เย่ ตรงนี้มันมีหลายประตูครับ
Jackknife
แต่ละ ประตูไม่ต่างอะไรกันเลย
on the money about Roper being behind this.
คือต้องมาขึ้นตรงนี้เหมือนกันหมด
Just a second, try and find a way through.
คือต่อเดี๋ยว ต้อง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 ขึ้นรถไฟไป เอ้ยไม่ใช่ดิ
Signal set. Seems you might be fairly close for now. Looks like the writing wall several stops closed. Some kind of renovation work.
เออไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นรถไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟอีกด้านหนึ่งลืมโทษ อ๋อไม่ <laughs> แหลกแหลก พี เอส เหลือยี่สิบเก้าเอง รู้สึกยิงรถหรือเปล่าหรือว่ายิงไป แล้ว
Oh boy, Blue's going into the subway. You gotta go see the thing.
เอ พี เอส ก็สามสิบก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นี่ มาทางนี้ดีกว่า ทางนี้ ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันนะทางนี้ ก็จะขึ้นจะขึ้นดีๆหน่อยก็ไม่ได้ อะ
Blue's ahead trying to cut you off. Get ready to fight.
ก็ ไปทาง โหลดหล่น ใส่ลงไปเลย ว้าว อุ๊ย ตรงนี้ก็อาจจะมีตายกันบ้างอะ ตำรวจเยอะมาก จบมายังไงเนี่ย ยิงก็ไม่โดน จบมาจากจบมาจากไหนเนี่ยตำรวจเนี่ย จบ จบตำรวจมันได้ไงยิงแทบจะไม่โดน
Back out. Gotta be a way out.
เดี๋ยวรอรถไฟไปสักรอบแล้วกันนะครับเพื่อให้ปลอดภัย ตรงนี้ก็รีบขึ้นเลย อย่าตกนะตรงเนี้ยอย่าตกเลย ไป ปีนกลับแบบ ปีนเล่นๆอ่ะ โอ้ยอย่าพุ่งอย่าพุ่งไม่น่าปีนเล่นเลย ถึงแล้วอ้าวถึงเฉย เดี๋ยวนะ ทางเมื่อกี้คือถ้าเราหล่นตรงนั้นลงมาก็มาตรงนี้ได้นี่ Out of order override switch สวิตช์อยู่ด้านบน ต้องไปเอาจากด้านบนมาก่อน ไปแป๊บ อ่ะเสียงเลยนะโอเค โทรศัพท์จอดับอ่ะนึกว่า เอ๊ะ อ๋อทางนี้ เปิดสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็จำได้เลยต้องขี่รถไฟไปตามรถเอา ตรงนี้รอจำได้โดนประจำ ไม่ไว้ใจอะ โดนประจำเลย รอให้มันมาก่อนแล้วกันนะ โหจ้าเลยทีเดียว
Close. Get moving. Losing
ตรงนี้เป็นลูกซองต้องรีบเลย อ้าว <laughs> รีบไปเลย เอา เอา โอ้ตรงนี้ยากอะจำได้แต่ว่าถ้าไม่แต่ว่าถ้าไม่ จัดการตำรวจตรงนี้ก็ผ่านไม่ได้อะ ขึ้นสิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีแล้ว ยังไงก็ต้องจัดการให้ได้อะ โอ้ย ไม่มี checkpoint ให้เหรอเนี่ย เดี๋ยวนะต้องไปต่อนี่ รีบไปเลย รีบไปเลย อ๋อต้องไปทางนี้ เดี๋ยวต้องรอทางนี้ไปก่อน ตรงนี้ คนละด่านกันนะรู้สึก ตรงนี้คือต้องไปปิดสวิตช์พัดลมก่อนอุ๊ย ตกใจ โอ้ย หลบ ตรงนี้ก็ขึ้นได้นี่ เอาไม่ได้เฉยเลย ไม่น่าเลยนะ สรุปคือต้องทางเดิมแหละ อืม โอเค ตรงนี้ก็ต้องไปแบบนี้ โช ก็ต้องรีบรีบตรงนี้ต้องรีบอ่ะ ถ้าต้องเข้าไปตามช่องพัดลมเนี่ย ให้ไปตามรถไฟ ซึ่งตรงนี้คือต้องหลบ กดชิปก็ตรงนี้คือต้องกดชิปไปอย่างเดียวเลย กดชิปก็หลบซ้ายขวา ต้องกระโดดข้ามไปอีกฝั่ง อ้าว มอง โอเคอันนี้คือต้องไปข้างหน้าอีก ปรับ โอเค ตรงนี้คือต้องถอยหลังหน่อย ระวังตรงนี้คือต้องถอยหลังนะครับไม่งั้นมันตกรถไฟตรงนี้โดดหลบ ตรงนี้ก็ชิปค้างเลย ตรงนี้กระโดด แต่เดี๋ยวรถไฟจะชน อุ้ย เฉียวนิดเดียวเอง ตรงนี้คือไปหลังรถไฟ รีบลงเลยรีบลงรีบลงตรงนี้
Tunnels now. There's a train coming behind you.
โอเค ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็รอดูเลย จะไปเลยก็ได้นะที่จริง รถไฟชนแล้วก็ไป อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปทางนี้
Nice work, kiddo. Real nice. If you get any more trouble, Celeste's on a job for you.
ไปเลยเย้
She'll help you out.
ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม Mirror's Edge นะค่อยมาติดตามมันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ